สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคน
วันนี้หนูจะพามาชมสวนใช่ไหม
ชมสวน
เออ มาช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้เนาะ
คนนี้คนนี้ขอรดด้วยบอกว่าขอสปอก
อ่ะขอเก็บอันนี้พ่อหน่อยโดนดิขาเร็ว
โดนปตี้เอา
เออๆโดนนี่เป็นไรไหมไม่เป็น
ตาหนูไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่เป็นโดนนิดนึง
อืม
เนี่ย
ไงสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ
น่ากลัวน่ากลัว
วันนี้พาเพื่อนๆมารดน้ำต้นกล้วยเออต้นไม้เรามีอะไรบ้างลูก
ต้นกล้วยดอกไม้
ขี้เหล็กก็มีเนาะ
อ้าว
มีผลไม้ไหม
ต้นมี
ผลไม้มีอะไรมั่ง
เชอรี่
เอ้ามีเหรอเชอรี่
ต้นหมอนไงต้นหมอนอยู่ที่บ้านไง
อ๋อเออใช่ต้นหม่อนก็มีเนาะต้นกระท้อนก็มีมะม่วงก็มี
สตรอเบอรี่
มะขามมีอะไรอีก
กล้วย
เออทุเรียนมีไหม
มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โอ้
องุ่น
แตงโม
องุ่น
องุ่นไม่มีค่ะ
องุ่น
วันนี้จะพาเพื่อนๆดูระบบน้ำในสวน ซึ่งในสวนเราก็จะมีระบบน้ำแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆลูก
พึ่ง
เออ นั่นพึ่งไม่เกี่ยว ที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ เนี่ยครับ เป็นลักษณะแบบนี้ใช้ท่อ 16 มิลนะครับ PE
PE
แล้วก็ใช้ตัวเจาะครับ เจาะเข้าไป
ก็เจาะเข้าไปแล้วก็
แล้วก็ใช้มินิสปริงเกอร์จิ้มไปที่ใต้โคนนะครับ
ก็ได้ค่ะ
แรงดันที่ใช้ก็ใช้แรงดันจากปั๊ม2 นิ้วนะครับ ดันเข้ามา
แล้วก็ดันเข้ามา
ครับ โดยมีการเติมปุ๋ยจาก
แล้วก็ลังดา
ถังเติมปุ๋ยนะครับ จะเติมจุลินทรีย์เติมอะไรก็จะให้
เมื่อกี้ดูว่า
ต้นกล้วยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ วันนี้จะพาเด็กๆมารดน้ำ
บอกว่า
กล้วย ต้นไม้ที่ปลูกใหม่เนาะต้นกล้วยที่ปลูกใหม่ปะพาไปดูต้นกล้วยที่ปลูกใหม่กัน
แล้วก็มะขามแล้วก็มีไม่ใช่หรอ
มะขามตายหมดแล้วลูก ซึ่งไอ้กล้วยแต่ละต้นเราก็จะหยดน้ำหยดไว้นะครับมินิสปริงเกอร์ไว้นะครับพูดผิดนะครับ เพื่อนๆมาดูกันนะครับ รู้สึกว่าตอบโจทย์ของคนมีงานเยอะนะครับ
มีงานเยอะมากเยอะที่สุด
มีสวนใหญ่ๆเงี้ยดูเลไม่ทั่วถึงก็ใช้ระบบนี้ก็ได้นะครับ
เราเป็นป่าค่ะ
เป็นป่าแล้วเนี่ย
ต้นไม้ก็ใหญ่ดูดิ
เออ
พ่อพ่อพ่อเย็นแล้วเหรอ
ใช่
นี่มีบ่อน้ำอย่าลงนะลงบ่อนี่
นี่บริเวณต้นกล้วยที่เราปลูกใหม่กัน
ใช่แล้ว
น่าจะประมาณอยู่ที่เกือบ40ต้นได้ลูก
40ต้น
วันนี้จะให้เด็กๆมารดน้ำต้นไม้
ให้แล้วค่ะรดทุกวันเลย
ไม่
เพิ่งมารดวันเดียวบางที
พี่พิมพ์รดตรงนี้เลย เนี่ยนะครับ ซึ่งระบบน้ำใช้ที่ใช้ตอนนี้ก็คือระบบใช้ปั๊มนะครับสองแรงนะครับ ไฟบ้านนะครับ ดันมาประมาณ น่าจะถึงประมาณ 300 เมตรได้อยู่นะครับ จากบ้านมาถึงนี้ นี่ครับ อ่ะ รดเลยเลย ให้อีไปรดทางโน้นแล้ว วันนี้ก็โชคดีครับ ลูกๆมาช่วยรดน้ำต้นไม้ ต้นกล้วยกัน อ่ะ รดตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อให้อีไปรดทางโน้น
พ่อเขายัง
เราก็รดเหมือนกัน รดคนละจุดกัน สามจุดไง จะได้เสร็จเร็วๆช่วยกัน โอเค ว้าย ไม่อยากเล่นน้ำ อีเร็ว อีไปเลย รดได้หมดเลยต้นกล้วยทางนี้ลูก
ไหนยังไม่เห็นของหนูเลย
ของหนูไปเอาทางนู้นไป
สายหนูไม่มี
เดี๋ยวพ่อจะไปต่อให้
หนูไม่เห็นสายหนู สายหนูไม่
โน่นน่ะ สายหนูพ่อพับไว้อยู่เนี่ย ไปรดเลยไป
ไหนครับ เจอตรงไหนพ่อ
โน่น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 
หน้ามันคันน่ะ
คันสิ อ้าว รดเลย นี่ ก็รดต้นกล้วยใกล้ๆไง โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ บรรยากาศของสวนเรานะครับ เด็กเด็กก็สนุกสนานกันไปครับ เล่นด้วย สายมันพับหรือเปล่าลูก สายมันพับหรือเปล่า โอ้โห โคโยตี้น้อยโชว์นม ไหนลูก ไม่พับ อีพับเลย อีรดทางนู้นลูก ทางนู้น ทางนู้น รดต้นน้ำต้นไม้ด้วย ไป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  แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ